อะไรของมึงน้องทำอะไร
แฟน
เอ้าก็นี่ไงจ๊ะพี่สันติไง
โอ้ยเดี๋ยวก่อนหันหน้ามองพี่นะแล้วก็ตั้งใจฟังดีๆ
เอ้า
ลืมสัญญาไปแล้วเหรอฮะว่าพี่สันติสัญญาว่าอะไรอีก3 เดือนเขาจะกลับมาหาก้านตองใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แล้วนี่หายไปกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วดูสินะ หล่อๆอย่างนั้นเนี่ยพี่บอกได้เลยว่ามีเมียใหม่ชัวร์นี่มึงพูดอะไรเนี่ยจริงๆ
พี่ โอ๊ย ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ
ถ้าไม่มีเมียใหม่เขาต้องกลับมาหาแล้วนะสิ
นินทาว่ะ ไปฟังเขา
นี่มันหลายปีแล้วนะ
แต่ ก็นั่นน่ะสิ
เอาอย่างนี้เชื่อพี่และลองทำดูพี่ว่าได้ผลเราต้องลองใจเขา
ลองใจ
ใช่
ลองใจไง
ก็เก่งทำจำเขาไม่ได้แล้วก็บอกตัวเองว่าไม่ใช่ก้านตองอะไรแบบเนี้ย
จะไม่มีปัญหาใช่ไหม
ลองดูเชื่อพี่ไม่มีหรอกปัญหา
เออ
จะได้รู้ไงว่าเขารักเราหรือเปล่า
ก็ได้จ้ะ
ไปลองทำดูไป
เออ ขอโทษนะจ๊ะ
การตอง
ฉันว่าคุณทักคน
มาหาพี่เหรอการตอง
เออไม่ใช่หรอจ้ะ
เก่งนะเนี่ยเข้ามาในเมืองได้ด้วย
ฉันว่าคุณเข้าใจผิดแล้ว
ค่ะ
ฉันไม่ใช่ก้านตองหรอจ้ะคุณทักคนผิดหรือเปล่า
อ้าว
ฉันไม่รู้จักคุณ
ไม่ใช่ก้านตอง
จ้ะ
แล้วคุณชื่ออะไรอ่ะ
เปลี่ยนชื่อ
ชื่ออะไร
ฉันชื่อ ต๊อกแต๊ก
ชื่อน่ารักดิ
เออ
ชื่อคนรถอีแตน
ต๊อกแต๊ก ชื่อต๊อกแต๊ก
ใช่ใช่จ้ะ
ดูท่าทางน่าจะติ๊งตองแล้วเนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ยอย่าขำอย่าขำนะห้ามขำดึงหน้าไว้
ก้านตอง
ดึงหน้าไว้
จำได้จำฟันได้ฟันเหยินยังไงก้านตองอยู่คนเดียว ก้านตอง
ฉันไปเคลือบฟันใสมารู้ได้ไง
อย่ามาแกล้ง
อย่าทำให้มีพิรุธ
อะไรนะ
ไปเคลือบฟันใสมา
อย่าหัวเราะอย่าเขารู้
นึกว่าอมกระดูกหมูไว้อยู่นี่ก้านตอง
ไม่เคลือบไปจะไม่รู้จัก
นี่จำได้นะนี่จำได้นี่
ใคร
ป้าก้านตองไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ ยังแก่เหมือนเดิมเลยเหรอ
โอ้นี่เอาดิถ้ากูเจอ
นี่ก้านตองห่างไปนานก้านตองอะไรกำลังล้อพี่เล่นอยู่ก้านตองงอนพี่ใช่ไหมที่
นี่
งอน
พี่บอกว่า3 เดือนพี่จะไปขอก้านตองแต่งงานแต่ว่าก้านตองไม่รู้ว่าชีวิตพี่ต้องเจออะไรบ้างถ้าพี่ราตรีทั้งแม่ตอมต้องมาตาย เพราะว่าคนชั่วคนเดียวก้านตองเข้าใจพี่เถอะนะห่างไปนานไงถ้างั้นมาหอมแก้มดีๆเลยจะได้จำพี่ได้ฮะ
ปล่อยนะ
รื้อฟื้นความทรงจำสักหน่อย
ปล่อย จะบอกให้ปล่อยไง
ไม่เจอกันตั้งหลายปีใช่ไหมก้านตอง
ปล่อย ปล่อยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
อย่า
อย่ามาสร้างเรื่องเสื่อมเสียภายในวัดของฉันนะ
เจ้าวาดมาแล้ว รู้เรื่อง
ขอโทษครับแม่ชี คือวันหลังผมจะ
ครับ
ไม่ก่อเรื่องแบบนี้อีกแล้วครับ
มันอะไรกัน
ขอโทษด้วยครับ ไม่ได้ตั้งใจครับ พี่ราตรี
แม่ชี
พี่ราตรี
พี่กับน้องได้พบกันแล้วชาตรี
แย่แล้ว ราตรียังไม่ตาย เห็นที่ฉันอยู่ยากเต็มที
พี่ราตรี ใช่พี่ราตรีหรือเปล่าพี่ราตรี
คงเข้าใจผิดแล้วล่ะจ้ะ ที่นี่ ไม่มีผู้หญิงที่ชื่อราตรี คนที่พ่อหนุ่มรู้จักหรอกนะจ๊ะ
ถ้าหากว่า แม่ชีไม่ใช่พี่ราตรีพี่สาวผม ผมต้องขออภัยแม่ชีด้วยครับ แต่ผมอยากให้แม่ชีรู้เอาไว้ ว่าใบหน้าของแม่ชี เหมือนกับพี่สาวราตรี อย่างกับคนคนเดียวกัน ด้วยความที่พี่สาวผมบุญวาสนาน้อย ไปได้ผัวเป็นแม่ทัพอยู่ในเมืองหลวง อยู่กินด้วยกันจนตั้งท้อง ไอ้แม่ทัพ มันบอกว่ามันจะกลับมารับพี่สาวผมเข้ามาอยู่ในเมือง แต่มันก็หลอกให้พี่สาวผมรอ รอจนคลอดลูกออกมา ไอ้แม่ทัพมนตรา มันก็ยังไม่มารับพี่สาวผม จนชาวบ้านเขาติฉินนินทา พี่สาวผมต้องน้อยเนื้อต่ำใจ ตัดสินใจทิ้งลูกเอาไว้ แล้วพี่ราตรีต้องหนีไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย แต่พี่ราตรีคงไม่รู้ ว่าการตายของพี่ราตรี ทำให้แม่ต่อม ต้องมาตายตามไปด้วย
แม่ตายแม่ชี แม่ชีไม่มีแม่จ้ะ จ้ะจ้ะ แม่ชีไม่มีแม่
หลังจากที่พี่ราตรีตาย ไอ้แม่ทัพมนตรามันก็กลับมาที่บ้าน พอมันรู้ว่าพี่ผมตาย มันคิดที่จะเอาลูกมันไปเลี้ยงในเมือง แต่แม่ผมไม่ยอม มันเลยบอกว่ามันจะส่งเสียให้กับลูกของมัน เดือนละ 3,000 แม่ผมก็เลยตอบตกลงมันไป แต่พอรับหลังมันลงบันได ไอ้แม่ทัพมนตรา มันก็ส่งคนมาลักเด็ก
ลูกห แม่ชี แม่ชีไม่มีลูกจ้ะ จ้ะจ้ะ แม่ชีไม่มีลูก
ด้วยความที่เป็นห่วงหลาน แม่ผมได้รีบวิ่งตามมันไป แต่สุดท้าย แม่ผมก็ต้องถูกพวกมันทำร้าย ก่อนที่แม่จะสิ้นใจ ผมมาเจอแม่ แม่เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟัง สั่งเสียกับผมเอาไว้ เพื่อให้ผมแก้แค้นให้กับแม่ แก้แค้นให้กับพี่ราตรี เลยต้องตามหาหลานกลับมาให้ได้ นี่เวลามันผ่านมา10 กว่าปีแล้ว ผมยังทำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ผมยังแก้แค้นให้กับแม่แก้แค้นให้กับพี่ราตรีไม่ได้เลย หลานผมเป็นไง จะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ผมก็เลยไม่รู้ ผมกลัวว่าแม่จะตายตามไม่หลับ ผมจะทำยังไงดีแม่ชี
เอาล่ะสันติ แม่ชีได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด
แม่ทอง
ก็อดสงสารไม่ได้ เพราะฉะนั้น แม่ชีจะบอกสันติให้เอาบุญ ว่าต่อให้เธอพลิกแผ่นดินหา คนที่ชื่อแม่ทัพมนตรา ชาตินี้ทั้งชาติ เธอก็ไม่มีวันหาพบ เพราะว่าแม่ทัพมนตรา เขาได้เปลี่ยนชื่อเป็นออกหลวงราชจตุรงค์ราม เขาคือคนคนเดียวกันแม่ชี สันติ แม่ชี
ไอ้ออกหลวงราชตุลงค์ ที่แท้จริงมันก็คือแม่ทัพมนตรา มึงหลอกกู กูตามหามึงมา10 กว่าปีแล้ว กูจะฆ่ามึงแก้แค้นกับแม่กูไอ้มนตรา
แม่ชี แม่ชีรู้ตัวไหมเนี่ยว่าแม่ชีกำลังจะทำบาปแม่ชีบอกไอ้สติไปว่าแม่ทัพมนตราก็ออกหลวงราชจตุรงค์รามเป็นคนคนเดียวกันไอ้สติต้องไปฆ่าแม่ทัพมนตราแน่แต่ว่าแม่ชีครับ
ทำไมเหรอจ๊ะ
แม่ชีอย่าไปบอกกับมันนะว่าผมเนี่ยคือคนรักเด็ก
กลับมานี่ก่อน ป้า